ทำฟันกัน
ว้าววันนี้เราจะไปทำฟันกันนะคะ
เรามาถึงคลินิกกันแล้ว เต้นขอเล่นรอคุณหมอ
มีสัตว์เลี้ยงด้วยมีไอศกรีมด้วย
ขั้นตอนแรกคุณหมอตรวจฟันก่อน ฟันผุหรือเปล่า ผมไม่มีผุหรือครับ เป็นฟันกัน จากนั้นก็บ้วนปากหนึ่งรอบ รู้เพื่อนครับ ติดได้มากเลย แต่ผมไม่กลัวครับ มันต่อปลาหมาขัดฟัน เหมือนแม่ขัดให้ผมเลย พอสุดทาครับ ใส่ยาวิเศษให้ผม เสร็จแล้วรับของเล่นกลับบ้านได้